สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblack Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว สิบ ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblack Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวและแนะนำแผน สี่สามสาม แบบฟาสเก้านะครับ แบบหน้าต่ำนะครับ วิธีการเล่นเกมของแผนนี้นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการต่อบอลเคาะบอลแล้วก็แทงทะลุช่องให้ แอล ดับเบิลยู และก็ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ส่วนหน้าต่ำมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ มันจะขึ้นมาล้วงบอลแล้วทำชิ่งกับ แอล ดับเบิลยู แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู ส่วนใหญ่นะครับ มันนานๆทีมันจะไปปักไปปักหลัก หน้าโกลนะครับ ข้อดีของแผนนี้นะคือเราสามารถต่อบอลขอบอล ได้ค่อนข้างที่จะเพลินแล้วก็แทงให้ แอล ดับเบิลยู เอ้ย แอล ดับเบิลยู แล้วก็ R อาร์ ดับเบิลยู ใช่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ อืม แต่ข้อเสียมันก็คือ อ่าเราจะไม่มีหน้าเป้านะ หน้าเป้ามันจะหายไปเลยครับ เราจะเหลือแต่ปีก เหลือแต่ปีกในการเล่นเกมรุกแบบว่าที่จะขึ้นสูงที่สุดนะครับ ก็จะมีปีกที่เล่นเกมรุกส่วน ซี เอฟ เนี่ยมันจะลงมาล้วงบอลครับ แล้วก็มาต่อบอลกับกองกลาง ซี เอ็ม แล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะครับ อืม ข้อเสียอีกอย่างนึงครับ ผมว่าเป็นเรื่องของ อ่า การขึ้นเกมค่อนข้างช้าครับ เพราะว่าเราไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้าที่เราสามารถจะยกให้กองหน้าปกติเราก็จะเอา ซี เอ็ม อ่ากดยกให้ ศูนย์หน้าวิ่งทำช่องใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันไม่มี เราก็ต้อง ยกให้ แอล ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ จากที่ผม ลองเล่นแรงมาสองวันนะครับ แรงหนึ่งล้านสองเกือบสามล้านนะครับ วันแรกคือผมเล่นล่วงลงมาเป็น ล้านหนึ่งแสนแปดแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่า ล่วงลงมาถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดแปดอันนี้ก็เล่นได้ประมาณน่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ เกมแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเริ่มจะเข้ามือแล้วครับ รู้สึกว่าเกมรุกมันเริ่มบุกได้แล้วครับ เราอ่าจุดเด่นก็คือเราต้องเลือก แอล ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วสูงๆ แล้วก็จบสกอร์ได้ครับ มันจะ อ่า แอล ดับเบิลยู เราเนี่ยมันจะวิ่ง ตัดแทนศูนย์หน้าครับ สมมุติว่า ซี เอฟ เราได้บอลปุ๊บ แอล ดับเบิลยู เนี่ยมันจะวิ่งตัดเข้าเข้าในครับ แล้วเราก็แล้วแล้วก็เอา ซี เอฟ เนี่ยแทงบอลให้เลยครับ มันจะเล่นสไตล์การบุกมันจะไม่เหมือน สี่สามสาม Holding นะครับ แอล ดับเบิลยู เราเนี่ยมันจะคอยวิ่งตัดอ่าแบ็ค แบ็คซ้ายอย่างเงี้ย มันจะวิ่งตัดเข้าเลยเข้ามาข้างในเนี่ย แล้วเราก็จะแทงได้ครับ อ่าส่วนใหญ่นะครับ มันจะวิ่งตัดให้อัตโนมัติเลยครับ แล้วเราก็อาศัยลูกแทงครับ แต่ถ้าเกิดเปิดโหม่งเนี่ย มันนานๆทีอาจจะเปิดได้บางครั้งครับ แบบลากไปแล้วก็เปิด อาจจะได้โหม่งบ้างบางครั้งครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปเรื่องของการต่อบอลบนพื้นมากกว่าครับ แผนนี้ จากที่ผมลองเล่นมาก็มันเล่นค่อนข้างสนุกนะ ถ้าเกิดเราเล่นค่อนแบบว่าคุ้นชิน แล้วก็เล่นบ่อยๆ อันนี้ผมก็เล่นประมาณยี่ตั้งแต่ยี่สิบถึงสามสิบเกมแล้วครับ ก็คือวันแรกนี่คือแต้มหายไปประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับ ลบอย่างเดียวครับ เพราะว่าสู้ไม่ค่อยสู้ใครไม่ค่อยได้เลยครับ ส่วนแผนนี้ที่ผมเล่นมา อ่าสักระยะหนึ่งก็จะ ส่วนใหญ่จะแพ้เรื่องของแผน สี่สอง สี่สองสี่ครับ ผมสังเกตแล้วว่า แผน สี่สองสี่ อ่ะ เพราะว่าแผนเราอ่ะมันไม่มีกองหน้าไปกดดันกองกลางของแผน สี่สองสี่ ครับทำให้ กองกลาง สี่สองสี่ เนี่ยมันเล่นง่าย เพราะปกติกองกลางแผน สี่สองสี่ มันก็จะมีสองตัวใช่ไหมล่ะ มันก็จะแบบว่าถ้าเกิดมีกองหน้าเรากดดันเงี้ยมันจะไม่ค่อยเติมครับ แต่นี่แผนเรามันเป็น ซี เอฟ ทำให้กองกลางเขาอ่ะมันครองบอลเหนียวครับ แล้วก็บุกทีเป็นสี่ตัวห้าตัวเงี้ย บุกเราเงี้ย ส่วนใหญ่ผมจะแพ้นะ สี่สองสี่อ่ะ ผมสังเกตว่า สี่สองสี่ อ่ะ มันเล่นสู้เราได้ตลอดเลย นี่คือ ข้อเสียอย่างแรกครับ อย่าง <laughs> อย่างแรก เออ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการกดแรงกันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ เราก็สุ่มเรียบร้อยครับเราก็แผนเหมือน
A balada é na E A Sports, tá na conta do FIFA.
เดิมครับสี่สามสาม แบบฟาสเก้านะครับ
Uma noite estrelada, esperamos um grande jogo, divirta-se.
แผนนี้มันก็ ลืมบอกไปว่า เวลามันจะเปิดบ่วง
Tem narração do Gustavo Villani, opa, sou eu, e o Caio Ribeiro nos comentários.
ต้องให้ ซี เอฟ ตัวตรงสูงนะครับ ทำชิ่งกองกลางซี เอฟ มันจะวิ่งตรงนะ ผมลืมบอกไปเมื่อกี้เนี่ย
Passo o microfone agora para Caio Ribeiro.
มันสามารถ ใช้แผนเล่นเปิดหม่งได้นะ ครับ
A parte tática vai ser importante hoje.
เช่น เพราะว่า แอล ดับเบิลยูอาร์ดับเบิลยูมันจะหุบเข้า
Quero ver quem vai ter a proposta mais ofensiva para essa partida.
มาขอบเขตโทษนะ มันก็เลยสามารถแบบเล่นแบบแผนเปิดหม่งได้ครับ โอเคครับเนี่ยผมก็จะเคาะบอลแบบนี้ครับที่ผมเล่นครับ
Vem Pelé.
แต่ผมไม่ค่อยเป็นสายเปิดหม่งนะ
Vem Mbappé, puxando o ataque com opção.
ผมจะเป็นสายแบบ อ่าเคาะบอลไปเรื่อยๆครับเราหาตามช่องครับนี่
Ashraf Hakimi.
พอมีช่องก็จะเปิดหม่งครับนี่ผมก็เปิดแล้วปุ๊บ
Manda a bola por cima.
ไปซีดอฟเอาโขกได้เฉยเลย โอเคครับเนี่ยครับแผนนี้ก็ลากแล้วก็เปิดหม่งได้นะผมผม
Que time elétrico que abre o placar logo no comecinho.
เห็นมีคอมเมนต์ มานะ แวบๆอยู่ครับ ว่ามันสามารถเล่นเปิดหม่งได้ครับ ลุนจะหม่งเน่งๆนะครับ
Cabeça que pensa. Sai o gol pelo alto, Caio Ribeiro.
นี่ครับ นำหนึ่งศูนย์ครับ อ่าถ้าถามว่า ผมจะใช้
Muito bem da bola, sem chances para o goleiro.
แผนนี้ต่อไหมว่าหลังจากนี้ก็
Eu confirmo o placar um a zero.
ไม่น่าใช้นะครับ ผมก็ ผมไม่ถนัดนะ เล่นแล้วรู้สึกว่ามันมันเล่นดีครับ แต่มันผมไม่เล่นไม่ค่อยถนัด อาจจะคนอื่นอาจจะถนัดก็ได้ครับ
Gullit.
อาจจะเก่งเลยก็ได้ครับ เนี่ยมันเนี่ยว่า
Ashraf Hakimi.
ซี เอฟ มันไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ยสามารถ เล่นเปิดหม่งได้นะแผนนี้
Mbappé vai progredindo.
ลองนะครับ เพราะว่า ซี เอฟ มัน
De P P, a bola bem tocada, esperando pelo espaço na marcação.
มันขยับไปมานะครับ นี่ผมก็จะล็อก อุ้ยฟาวไหมไม่ฟาวเฉย
Mas perde a posse.
โอเค อันนี้ก็จะได้ส่วนครับ
A construção parecia boa.
นี่ครับมันปีกแบ็คมันลงช้านะพี่มันเติมอะนะมัน ชอบหลุดฮะ
Deixa a marca. Vai sair o empate.
เข้าไปเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยเลยเอ้ามิลิโต้นี่ อันนี้คือมิลิโต้อดีตลูกรักผมอะ
Gol! Da Argentina para empatar o jogo!
มิลิโต้โอ้โหยิงอย่างคมเลยครับ ตัวนี้เก่งนะตัวเนี้ยผมเคยใช้อยู่ แต่มันช้าไปนิดนึง พอมาจบสกอร์
Tá aí o replay, passou como quis
ม้วน
ซ้ายขวานี่มันเลยครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับเนี่ยเราก็ค่อยๆเคาะครับ นี่ครับ ก็หมุนไปหมุนมาครับนี่เหมือนเดิมครับนี่ แล้วก็ ซี เอ็ม มันจะเติมไปปีกแทนแล้วเห็นไหมเพราะว่า แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม มันชอบหุบเข้ากลางครับเนี่ย เนี่ยอืมถ้าเกิดเราเราพลาดตรงเนี้ยมันคือกองกลางเราเหลือตัวเดียวนะเห็นไหมเราจะเหลือไรกาตัวเดียวเลยสีดอไป
Gullit. Cancelo. Sobra toque de bola, o que falta é espaço para fazer, para desempatar.
นี่เรา ก็คอสั้นๆครับ โยงทีเรียบร้อยครับนี่ลูกนี้เรียบร้อยครับ เห็นไหมถ้าเกิดเราขึ้นเกมรุกแล้วเราพลาดนะ โดนสวนนี่ตัวรับนี่เราหายเลยครับ
Que finalização excepcional. No replay a gente nota como ele bateu bem na bola.
แล้ว ก็ซี ดี เอ็ม มัน ไม่ได้เป็นแบบ holding นะมัน จะขยับเติมบ้างบางครั้งครับมันจะเป็นแบบ
Botou muita força nesse arremate, sem chance de defesa.
ขนาบ เดียวกันนะครับแบบว่าแถวเดียวกันครับตรงๆครับ
Recomeça o jogo.
ซี ดี เอ็มเราอะเห็นไหม
Placar adverso para a Argentina, vamos nessa.
มันจะขยับขึ้นมาด้วยครับ มันจะไม่ค่อยแบบยืนปักหลักนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ holding นะฮะ
Olha só a rapaziada descendo com ele.
นี่ครับเราก็ แย่งตัวหนึ่งดักตัวหนึ่งครับ โอ้โหเรียบร้อยดิ
Cara a cara para empatar.
โอ้โห หลุดมาได้ไงเนี่ย <laughs> อาบาเลส ตรงนี้เราก็พลาดนะครับ
Para deixar tudo igual no placar para empatar, o Caio!
เราไปวิ่ง เบียดเบียดเขาไม่ลงนะ เนี่ยนะ จังหวะนี้เบียด โอ้โหโดนล็อกขวาเรียบร้อยเลยนี่
No replay, um show de habilidade.
นี่ครับประมาณ นี้
Ele ignorou completamente a marcação.
โอเคครับเราก็เคลียร์ใหม่ครับผมก็เล่นแบบไม่
E aí ele não se intimidou com a marcação, não.
ชิวๆนะครับ เล่นแบบค่อยๆ เคาะไปเรื่อยๆครับไม่ได้แบบตั้งใจจะเก็บแต้มครับก็
Finalizou e mandou pro gol.
เล่นไปเรื่อยๆครับ โอเคนี่ฮะให้ ดูว่ามัน
dois a dois, tudo igual de novo.
มันยืนในรูปแบบไหนฮะนี่ครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของ ซี เอ็ม ในการจ่ายบอลให้ แอล ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู หรือ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ
Clarence Seedorf.
แล้วก็เจาะกลางเนี่ยเนี่ยแล้วก็จ่ายไป ซี เอฟ ก็ได้ครับจ่ายลูกนี้จ่ายติด
Corta a zaga, mata o ataque.
เฉยเลยเอ็มบัปเป้ โอเคเอาโอเคผมก็จะได้สวยมั้ย
Tá aí, apito final da primeira etapa.
ซี ดี เอ็ม มันจะไม่ค่อยลงมานะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นแบบขนาดแบบ เดียวกันอะเท่ากันนะครับมันจะแบบขยับขึ้นสูงกว่า
Intervalo de jogo, daqui a pouquinho tem mais bola rolando.
กว่า สี่ เอ็ม สาม Holding นะครับ
Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe.
แต่ถ้าเจอ สี่ เอ็มสาม Holding ก็สูสีนะผมว่า สี่ เอ็ม สาม Holding มันค่อนข้างดีกว่านิดหน่อยฮะแต่แผนนี้ก็เอามาเล่นเปิดหมุงก็ได้นะผมว่าเอามา
Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo.
เล่นแบบ ลากๆแล้วก็เปิดห มุงก็ได้ฮะ
Bora pro jogo.
โอเคครับอันนี้ก็คงบอลนี่ สวยรายการ
Desarma, só na bola.
แทงมาครับเนี่ย กักโป ช่องหลุดนะซ้ายหลุดนี่
Eric Cantona.
ไปคาตาน่านี่ เราผมจะลากเปิดหม่งดู ลากปุ๊บ
A bola desviou, sai, escanteio marcado, pressão.
ปกติไม่ได้เปิดหม่งนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ขยับเข้ามาข้างในนะครับ โอเคโยนเข้าไปฟันได้มงหนึ่ง
Bola cruzada, corta, mas não tira, tem perigo ainda.
ไม่ เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ครับ เขาสวนมาแล้วครับ เขาไหลซ้ายมานี่ไงเจอเจ้าคาเซโล
Toma, na boa, só a bola.
นี่สวยใจติดเรา คาตาน่า
Eric Cantona.
คาตาน่าโยกที
Desce, olha, tem opção.
ไหลไปที่กุลิตกุลิตโอ้โห
Recupera a defesa e o lance era bom.
โดนเสียบแล้ว ซีดอฟ ซีดอฟโยกทีแล้วก็โอ้โห
É para desempatar, atenção!
หักเข้าในไม่ได้นะเมื่อกี้
Consegue desarmar, salvo o perigo.
ผมจะได้สวนเลยมั้ย ซี ดี เอ็ม เราแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะเพราะว่ามันมันเติมนะ ซี ดี เอ็ม แผนนี้มันค่อนข้างเติมนะครับ
Apitou, falta para a Argentina.
ข้อเสียมันก็มีแบบนี้ครับต้องหา ซี ดี เอ็ม ที่แบบว่าขึ้นเกมไม่ค่อยสูงนะสักตัวหนึ่งครับแต่มันชอบเผลอเติมไปไหนก็ไม่รู้ ซีดี
Juan Veron.
เอ็ม ครับ เนี่ย แบบ
É para fazer!
ผมแบบโดนเวลาโดนสวนแผนเนี้ย
Lindo pote no último instante para afastar o perigo.
ซีดี เอ็มผมหายไปไหนก็ ไม่รู้บางทีมันก็ลงไม่ทันนะ ต้องใช้ตัวไวๆแบบพวกไอ้เนี่ยอ่ มัทธิอุสอะครับ ตัวนั้นอ่ะน่าใช้กับแผนนี้นะ
Mbappé.
เพราะว่า ซี ดี เอ็ม เรามันชอบเติม ครับ แล้วมัทธิ
Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo.
อุสวิ่งเร็วด้วย โคกเลยติดไหมครับ
Intercepta e mata o ataque.
อือหือโกเขารับได้นะครับ
Fica fácil.
ไปดูเห็นปะนี่ ซี ดี เอ็ม อ่านี่ยังอยู่ครับรายการเรายังอยู่ครับ นี่เอาโอ้โหนี่ครับนี่ครับเวลาโดนสวนมันก็สวนง่ายนะ เพราะว่า ซี ดี เอ็ม เรามันลงช้าแล้วก็ ซี เอ็ม ครับ ต้องหาอ่า
Gullit com ela.
พวกปีกอะไรเก่งๆหน่อยครับ
Eric Cantona.
ปีกกับ ซี เอ็ม เก่งๆหน่อยครับ มันก็มีเก่งไม่กี่ตัวนะ
Cancelo.
ถ้าเก่งเลยก็ต้องมีเงินแบบคนรวยหน่อยอ่ะมันต้องใช้เงินเยอะฮะ
Seedorf com ela. Ruud Gullit.
นี่มันก็
Cantona recebe.
นั้นเราก็เลือกแบบตัวที่เราแบบชอบเลยก็ได้ฮะ
Desce para o ataque, aparece a opção.
ไอ้กุลิต นี่ โยกออกมานี่หายเรียบร้อยเจอเขาคิดว่าเราจะยิงนะแต่เราไม่ยิงนะเราหักกลับมา
Para fazer e desempatar.
ตรงนี้สวยครับ
Quase estourando o relógio.
โอเคครับ อันนี้จากที่ผมเล่นมาแบบ
No finalzinho para passar à frente no placar.
น่าจะยี่สิบสามสิบ เกมบวกนะ ก็โอ้โหแต้ม
É aquela velha máxima do futebol, Vilani.
ลง แบบ รัวๆเลยครับ เพิ่งจะมาได้แต้มคืนสอง สามหมื่นนะครับ
O jogo só acaba quando termina.
ขึ้นมาสองล้านสองหมื่นสองหมื่นนะฮะสองหมื่นสองแสนเออประมาณ
Saída de bola e a Argentina atrás no placar.
นี้ครับโอ้โหตอนแรกผมจะขึ้นสามล้านนะนะคลิปคลิปเก่าๆนะผมติด top ร้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ผมหลุดมา top top สองร้อยกว่าแล้วนะโอ้โหผมก็ไม่
É agora para ampliar.
ถนัดนะผม โอ้โหลูกนี้โยกสวยครับเดี๋ยวครับพี่ อ่าเป็นแนวทางสำหรับใครที่แบบว่าจะลองเล่นอ่ะผมก็ตั้งใจเล่นนะเล่นแบบ
A marcação ali cercando, ele não se intimida.
เราเสียแต้มแบบจริงๆจังๆเนี่ยครับโอ้โหเสียตาละ หมื่นเจ็ดพันนะ
Bola pro fundo do gol, Caio.
ครับ แบบ มัน
Viu um espacinho ali entre a zaga e mandou pro gol.
เราแต้มเราก็สูงด้วยถ้าเกิดใคร คิดว่าไม่ตั้งใจเล่นนี่ไม่ใช่ละผม แต้มเกือบสาม
Foi muito feliz no lance.
ล้านอะ จะถึงสามล้านอยู่แล้วเมื่อกี้ไอ้ล้านสามแสนอะไรอีกนิดเดียวเองโอ้โหมาลองแผนนี้แบบร่วงรัวเลยครับ แล้วก็มาเพิ่งเข้ามือได้ห
Fim de papo, a arbitragem encerra o jogo.
ลังๆเนี่ยฮะ ก็พอแบบว่าเล่นแล้วก็ได้แต้ม คืนมั่งได้มาสี่หมื่นตอนนี้ก็
Vitória jogando em casa. Mais três pontos para eles na conta, Vilani.
ล้าน สอง กว่าแล้วครับ เดี๋ยวก็จะ เล่นแผนใหม่ครับ
Mais dois gols de saldo.
ตอนนี้ก็จะลอง
Um resultado para encher o elenco de moral.
ทดลองเล่นแผน ใหม่ ดู แล้วก็เอามารีวิว ให้ทุกคนดูนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำอะไรอยากให้รีวิวไหนก็คอมเมนต์กันได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ